เป็นคู่จริงได้ไหมแจมเบสเชียร์อยากให้เบสได้เจอคนดีๆ แฟนๆต่างแห่คอมเมนต์ หลังล่าสุดเบสคำสิงห์ออกมาเผยคลิปน่ารัก ถ่ายละครจบปิดกล้องตอนตีหนึ่ง เป็นฉากที่ต้องเข้ากับพระเอกหล่อแจมรชตะ พร้อมแจ้งชัดว่าปิดกล้องแล้วสำหรับกองละครตามหารักที่เธอลืม แฟนๆแอบใจหายกันเลยทีเดียวไม่อยากให้จบ ไม่อยากให้ปิดกล้องหลงรักเคมีแจมเบสหรือแจมรชตะและเบสรักวนีคำสิงห์เนืองแน่น ที่มีความเคมีน่ารักเกินต้าน จนแฟนๆเชียร์อยากให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงกันเยอะเลยทีเดียว โดยล่าสุดด้านนางเอกสาวคนสวยเบสรักวนีคำสิงห์ออกมาเผยคลิปถ่ายตอนสุดท้ายของละครตามหารักที่เธอลืม พร้อมแนบแคปชั่นระบุว่า ตามหารักที่เธอลืมปิดกล้องตอนตีหนึ่ง เย้ถ่ายเสร็จแล้วนะปิดกล้อง และติดแฮชแท็กแจมเบสพร้อมแท็กหาแจมรชตะ เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวแฟนๆแห่คอมเมนต์เนืองแน่น ต่างชื่นชมความโอบกอดน่ารักของพี่แจมที่อบอุ่นจนแฟนๆเชียร์อยากให้ทั้งคู่เป็นคู่จริง ยกตัวอย่างคอมเมนต์ชวนใจฟูมาฝากแฟนๆกันค่ะ อาทิ คอมเมนต์นี้บอกคู่จริงได้ไหมเชียร์อยากให้เบสได้เจอคนดีๆ ในอนาคตขอให้ได้เล่นคู่กันอีก คนหล่อมาเจอคนสดใส แถมเป็นเด็กดีทั้งคู่ลงตัวมากๆ คนดูอย่างเรายิ้มตามเลยมีความสุขไปด้วย แจมเบสนอกจากสวยหล่อทั้งคู่แล้วยังน่ารัก จิตใจดีเป็นเด็กกตัญญูทั้งคู่ และเชื่อว่าทั้งคู่มีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่าง ขอให้เจริญเจริญทั้งคู่นะคะ รักรักเชียร์ค่ะ บางก็บอกขอให้ได้เล่นด้วยกันหลายๆเรื่องนะคะ พาขวัญ บางก็บอกปิดกล้องตอนตีหนึ่งน้องเบสก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ให้เงินเป็นโบนัสกับพี่ๆทีมงานเหมือนเดิม น้องเคยบอกว่าพี่ๆทีมงานเหนื่อยกว่าหนูเยอะ น้องเบสชอบเป็นผู้ให้ชอบเห็นรอยยิ้มของผู้รับรักหนูจังเป็นเด็กดีเสมอเลย บางก็บอกผู้หญิงที่น่ารักแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ ให้โบนัสทีมงานทุกกองที่น้องได้ร่วมงานแบบนี้ และพร้อม support ทุกคนแบบนี้ เป็นของเรานะไม่ผิดหวังเลย ที่ติดตามน้องมาหลายปีภูมิใจในตัวเมนมาก ขอให้ละครปังๆและปังขึ้นไปอีกนะคะ มีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีก บางก็บอกใจหายปิดกล้องแล้วจะไม่ได้เห็นพี่น้องหยุมกันอีกแล้วคิดถึงพี่แจมน้องเบส รักน้องแจมรักน้องเบส ด้วยนะครับอยากให้มีละครด้วยกันอีกพาขวัญ แม่รอพี่หินน้องน้ำมาเจอกันอีก น้องเบสทำให้แม่ยิ้มได้ทุกครั้งที่เปิดดู คิดถึงนะแจมเบส คอมเมนต์นี้บอกกอดแบบให้เกียรติแต่อบอุ่นแบบฉบับของแจม บางก็บอกใจหายจัง อยากให้แจมเบสกลับมาเล่นด้วยกันอีก น้องเบสคือรอยยิ้มของพี่แจม อย่าหายจากไปเลยนะคะ ทำคอนเทนต์กับพี่มาลงให้ชมอีกนะคะ รักจังแจมเบส บางก็บอกน้องเบสทำหน้างงๆที่พี่เห็นลูบหัวแล้วโอบกอดน้องสาวเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆน้องยังกล้าๆกลัวๆที่จะกอดตอบเลยคอมเมนต์นี้บอกไปชวนคนมาดูเยอะๆให้เรตติ้งถึงสิบกันเขาจะได้คู่กันอีกเรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะชื่นชมความน่ารักของแจมเบสเนืองแน่นและแอบใจหายหลังจากละครปิดกล้องไปแล้วสำหรับผลงานตามหารักที่เธอลืมถ้าอยากให้ทั้งคู่มีโอกาสได้มาร่วมงานกันอีกก็อย่าลืมติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยนะคะแจมรชตะเบสรักวนีคำสิงห์กับผลงานละครตามหารักที่เธอลืมส่งต่อความน่ารักมาฝากทุกคนกันค่ะล่าสุดปิดกล้องแล้วเรียบร้อยสำหรับผลงานละครตามหารักที่เธอลืมแจมรชตะเบสรักวนีคำสิงห์
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ